สวัสดีค่ะ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้ พาเพื่อนๆชม ดอกพวงครามออสเตรเลียค่ะเพื่อนๆสวยมากๆเลยค่ะ เขาบาน เต็มต้นเลยค่ะช่วงนี้ เห็นไหมคะสวยมาก นี่เรามายืนถ่ายกลางแดด สีอาจจะย้อนแสงไปหน่อยนะคะ แต่เราอยากให้เพื่อนๆได้ชมความงามของพวงครามที่อยู่ในสวนของเรานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สีม่วง สีม่วง เนี่ย เป็นช่อ สวยงามจริงๆเลยค่ะ เขาเป็น ดอกไม้ที่แปลกๆนะคะ พวงเขานี่ค่ะ เขาจะมีดอกใหญ่ แต่ละพวงเขาจะมีดอกใหญ่ของเขาไม่กี่ดอกนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นดอกปกติ แต่จะมีดอกที่มี เกสรน่ะ เนี่ย ดอกใหญ่แบบนี้ อยู่ปลายพวงเขาค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คือพวงครามออสเตรเลีย สวนของเราปลูก แบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลูกลงดินไว้เนี่ยข้างบันไดค่ะ เมื่อก่อนข้างหน้าเนี้ยโซนนี้เราเปิดเป็นร้านกาแฟนะคะ แต่หลังๆมาเราได้ปิดร้านไปแล้ว เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะทำค่ะ นี่ค่ะ นี่เราจะมาปลูกไว้ตรงบันไดแล้วเขาก็ ไต่ขึ้นไปนี่ค่ะ เขาพันเชือกขึ้นไป บนหลังคาเลยค่ะ เพื่อนคะเนี่ยบนหลังคา ชั้นลอยของเรานี่ค่ะ บนหลังคาชั้นลอย เป็นพวงสวยมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆปลูกให้เขา ไต่ตาม ข้างๆรั้วบ้านหรือชายคาบ้านจะสวยมากๆเลยค่ะ เหมือนของเราเนี่ย ไต่ไปตาม หลังคาชายคา ห้อยลงมายาวออกดอกสวยงามมากๆเลยเราเพิ่ง มาถ่ายทำตอนช่วงดอกเขาโรยไปมากแล้วค่ะเพื่อนๆคะเขาบานนานแล้วแต่เราไม่ได้สังเกตค่ะมัวแต่อยู่หลังบ้าน อันนี้มันเป็นโซนหน้าบ้านโซนร้านกาแฟของเราค่ะ นี่ค่ะ ดอกร่วงเต็มพื้นเลยค่ะเพื่อนๆคะ ดอกเขาจะโรยหมดแล้ว เราเพิ่งมาถ่ายทำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ความสวยงามของพวงครามออสเตรเลีย สวยไหมคะเพื่อนๆ ที่สวนเราก็มีเราชำไว้ หลายต้นอยู่นะคะ เราเพาะชำไว้ นี่ค่ะ สวยมากๆเลย เป็นพวง ดอกโรยหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆชมความงามของพวงครามออสเตรเลียนะคะ ปลูกง่ายๆ ปลูกได้ในดินทั่วไปเลยค่ะ ปลูกลงดินเลย ไม่ต้องอยู่ในกระถาง เขาจะโต ไวและก็ไต่ดีค่ะ เนี่ย ดูลำต้นเขาใหญ่มากๆ อันนี้น่าจะปลูกได้ประมาณสัก 5-6 ปีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะประมาณ6 ปีนะคะเนี่ยดูลำต้น ใหญ่มากเลย สมบูรณ์ปลูกไว้ ข้างบันได เนี่ยใบเขาร่วงเราก็กวาดใบเข้ามาใส่โคนต้น ก็รดน้ำบ้างไม่รดบ้างแต่เขาก็เกิดได้สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ ฝากเพื่อนๆชม คลิปของสวนวไล รักษ์พรรณไม้ ในโซน หน้าบ้านกับดอก พวงครามออสเตรเลีย ที่สวยสดงดงามมากๆเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ